ดี ปลา อัน ใส่เลือดน้ำครับเลย เลือดที่ใส่บ่หลายนะครับ ไอ้เพราะว่า หูว่าเป็นสีนะครับ ท่าน นี่ครับแดงแก้ไว้มาทันที ชูรส นี่เขาเมาอ้น เขาขัวเขากำ นะครับนี่มันก็ปรุงไปปรุงมาก็หอมน่ากินนะครับกินเนื้อสดบ่แซ่บครับ ต้องใส่พวกเครื่องปรุงน้ำ นี่ครับ นี่จะมีหรอครับลาบ เด้ ว่ามัน เลี้ยงครับยุ่นครับ ผักหอม ผักชี นี่ครับซ้ำนี่แหละครับใส่หลัก หั่นด้วยครับบัด สวัสดีครับ พี่น้องปองไป เอฟ ซี ผู้ฟิตหมอแคนแฟนหมอลำครับวันนี้เจอกับผมครับบ่าวจาครับ ก็ มาไม่กินลาบครับ มาครับ พี่น้อง เจอกันครับ ทักทายกันไปครับ สุขเครือมันเสมอมันเครือเก่าครับ คิดฮอดเจ้าจึงดันด้นมาหาครับ เอาครับมื้อนี้ก็กินข้าวกินน้ำกันครับ คือเก่าแหละครับเหมือนเดิมทุกอย่าง แตกต่างที่วันเวลาครับ บ่ดังวะ <laughs> นะครับ โอ้สาใส่บ่ครับมื้อนี้บ่เห็น ทีเดียวพอ นี่ครับ ข้าวของเรา ไปจุงไว้ข้างนอกเครื่องนี่แหละเดี๋ยวมันบ่เห็น นี่บังบ่ บัง เดี๋ยวแป๊บนึงครับ มาดีครับพี่น้องทุกท่าน มาครับบัด วะ นี่ ลาบ มันนี่ลาบ พริก ข้าวนี้มันได้รสชาติด้วยครับ แต่ว่าถ้าแสบท้องเจ็บท้องก็ไปกิน ยาคูครับนมเปรี้ยวยาคู หาย มากินเนื้อไหมว่าไป ปมๆเลย ว่า คำปมๆ มื้อนี้ก็ ว่าจะออกไปปลูกมันแก้วครับ พี่น้อง ทุ่งนาหมดแล้วครับ ใช้ไปแล้ว เฮ้ยให้เขาว่าไถให้ฟ้าวปลูก ปลูกปนกันเลย เรื่องมันแก้ว เรื่อง แตงโม ข้าวโพด ถั่วดินครับ <laughs> ปลูกน้ำกันนะครับ ได้ถึงกินนั่นครับ ว่าเน้นขายครับเน้นกินถ้าเหลือก็ค่อยแบ่งขาย ครับ เอาพื้นที่ว่างครับปลูกไว้ครับ ฝนตกแล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ ช่องของผมนะครับถ้าส่วนไหนที่ติดตามนะครับขอบคุณหลายๆที่กด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้หลังจากที่ของมาเบิ่งแล้วนะครับ ผมก็เป็น วิถีชาวบ้านนะครับ หากินแบบบ้านๆนะครับกิน กินข้าวแน่ ไปหาปูหาปลาเนี่ยนะครับ มีอย่างกับมาลงให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ ต้องเข้าใจคอนเซ็ปต์ของผมนะครับ แต่ว่าผมก็จะ หาก้อยหาเนื้อมาสู่กินเนื้อนะครับ อืม หาปูหาปลาได้ได้ก็เฮ็ดนั่นกินนี่สินะครับอืม คือ พ่อ ปลากินปลา ปลาปูกินปู ยังก็ทักทายกันไปครับ ตามภาษา ชาวบ้านครับ ไม่มีอย่างมากมายครับ ผมลืมใส่อย่าง เอาครับ พอดีมีแขกรับเชิญมาก็ครับมาบาโรซ่า มาพอดีครับ พอดีอยู่หลังบ้านครับ เดินมากินข้าวน้ำ นะครับ กินข้าวน้ำกันนะหยับมาหยับมาเอาบาโรซ่าทักทายพี่น้อง
มาอีก สวัสดีครับ นี่มาพ้อกันนะครับ
ครับ บาโรซ่าครับวันนี้ ตึงมาแล้วครับอ่าหย่อมาแล้วเออ ก็แล้วก็สามสี่แหละครับอ่า แซ่บๆเอา
โอ้แซ่บๆนัวๆนะครับเด้
เอ่อกินกับแกงไปเลยขั้นเอ่อกินกับแกงไปเลยครับมากินข้าวอืม
อ
เพิ่นเป็นห่วง บาโรซ่าว่าบาโรซ่ากินข้าวเนี่ยกินข้าวหลายเนี่ยครับเอาบาโรซ่าจัดไป
ผมต้องให้อ้ายผมกินก่อนผมเป็นเด็กน้อย
เออ ใส่เลย นี่ครับ เนี่ย มือพริกน้ำเนี่ย <laughs> บาโรซ่าแพ้พริกครับ
เอาแล้ว
ว่า โอ้ยเห็น เอาแล้วครับมาแซ่บๆต่อครับบัดนี้เออ มาเราซากินข้าวเจ้า เออวันนี้ให้รถภาษากินข้าวหลายครับเอากินจักสี่ห้าคำนี่พี่น้องดีใจเนี่ยเออ เพิ่นบอกว่าถ้ากิน
เอาแม่
เพิ่นบอกว่าถ้ากินข้าวได้ก็บ่เป็นหยังดอกอืม เออ เอาครับ ลาบก้อยซอยแซ่ครับ นี่ครับ
คนน้องไม่ไปตายแล้วมากินเขาเขาห้องน้ำ
อืม อืม วิ่งเขาใจคนห้อง ถ้ากินข้าวได้บ่ใจ อืม เรียบที่มาครับขอบคุณทุกท่าน ที่เป็นห่วงมาโตซานะครับนะ กินข้าวแล้วครับ
ทำไมได้ไปกินกับเทียมไหน คนไม่เก่ง
โอ้ยหัวมันเดี๋ยวเลี้ยวห่างเลย อืม เอาช่วยออกไปคำยังไง อืม นี่ครับ อืมเอาเอาโอ้ยบอกกินเขากินเขา บอกเขาไปรถทางเสีย <laughs> เอาครับยังไงรถทางมาอย่ามายามครับเอายังบอกกันพี่น้องเนี่ยยังฝากพี่น้องเนี่ย อืมอันนี้บอกบอกไป พี่น้องทั้งเลย
เราเรามีความคิดเลยครับ นี่คือผมบวชมา พระอาจารย์เอกมรณภาพ จงระวังความคิดเพราะจะกลายคำพูด จงระวังคำพูดเพราะจะกลายเป็นการกระทำการกระทำเป็นนิสัย นิสัยเป็นสันดาน
เป็นเลยครับ บอตา พูดน้อยแต่ต่อยหนัก อีกรอบดู รีอีกรอบเนี่ยรีอีกรอบเนี่ย
จงระวังความคิดเข้าความคิดเพราะจะกลายเป็นคำพูด จงระวังคำพูดเพราะจะกลายเป็นการกระทำ จงระวังการกระทำเพราะจะเป็นนิสัย นิสัยเพราะจะเป็นจงระวังนิสัยเพราะจะเป็นสันดาน
สุดยอดครับ เอาซาซอยผ้าเชครับอืม
เสียบด้วย
<laughs> บาวซาซอยผ้าเช เปิดมาหาบาวซาผ้าเชแท้ครับอืม
เสียบด้วยครับผม
อืม อืมบ้า เนาะกินหลายกินหลายเราทาครับมื้อนี้ ของแท้จากโรงงาน ครับ อืมเส้นผักเนี่ยอืมผักแตง ยำปวดๆเนี่ย เอาสาต้องหักก่อนเลยครับไปกิน ผมกัดเลย อือฮึ ว้าว สุดยอดครับอืม เอาละครับบ่า
ใช่อูการอูงานนะครับ
อืม
หากคนเหนือนี่เขา เฮ็ดงานในกัน <laughs> ไม่ดันอูการอูงานนี่นั่นแหละยังแหละ
เนาะ อีกคำเนี่ย แล้วตา พออย่างไรพี่น้องครับให้พ่อเราสามารถทักทายนะครับ เห็นเรากินเขาน้ำเนี่ย เราจะเขาจะยาน้ำหลายขวดครับ อืม นี่ครับ เอาล่วงเลยเวลามามาโดนแล้ว ให้พ่อเราตาบอกกับพี่น้อง นี่บทก่อนไหน ว่าไปครับ
ผมกำลังคิดดู ผมไม่ว่าผมว่าข้ามฉากข้ามฉาก ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด พายมีค่านะครับสามจุดหนึ่งสี่
อ่าอ่า
จำนวนค่าเป็นส่วนเกิน
อ่า
ครับลาพี่น้องด้วยครับด้วยครับวันนี้
ครับ อ่าผมส่งไทยครับบัดนี้ ถึงบางพูดพูดดีมีศีรศักดิ์ มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้พูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา ครับวันนี้ผมกับบาโลซาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ กิน